สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการถอด ข้อต่อท่อ พี วี ซี เก่าที่ ติดกาวแล้วนะครับ ถอดข้อต่อเก่านำกลับมาใช้งานใหม่นะครับ ซึ่งวิธีการก็การใช้น้ำร้อนนะครับ ต้มน้ำให้ร้อนแล้วก็เอาข้อต่อ พี วี ซี ไป ทำให้ร้อนแล้วก็ให้กาว หลุดออกนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถทำได้ง่ายนะครับ ก็ให้ความร้อน จนถึงจุด ที่กาวเริ่มละลายนะครับ ก็ใช้เครื่องมือ ใช้คีมนะครับ ในการจับแล้วก็ดึงออกนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็สามารถ ทำแล้วก็ สามารถถอดข้อต่อ พี วี ซี ได้ ง่ายนะครับ ก็ง่ายกว่าการใช้ ความร้อนจากไฟลนโดยตรงนะครับ นะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีและเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่ สามารถทำได้นะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครที่ต้องการถอดข้อต่อ พี วี ซี เก่า นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ